นี่ก็มาส่งงานทรายค่ะ พ่อ
ก็ดีจำได้
ดำรถ มิดล้อเลยค่ะ เมื่อกี้ก็จะขึ้นมาได้ก็เก็บตะปูออก ทรายย่างเครื่องรถ ใส่ฟ้าไทยคำเพื่อดีดโตขึ้นอีกค่ะ เออ โอ้ สายไฟไหม สายไฟนี่ก็คนละหลังค่ะ มันใส่ไฟอยู่ได้พ่อ อันตรายจ้า อืม ยกดำขึ้นอีกเที่ยจ้า ใส่ฟ้าทำ เอ้ย ใส่ ใส่ฟ้าไทยดีดโตขึ้นอีก ใส่ทรายยังยังอยู่เครื่องรถ อ๋อ คือ มันคือเอียงลงข้างขวาแบบนั้น บ่ขึ้นอีกจ้า เบียดอยู่ ฟ้าไทยฝั่งซ้ายลอยแล้ว เอาไอ้ยกดำไหมดูล่ะ ยกดำไหม พ่อออกนะจ๊ะพ่อ อันตรายพ่อ ฟ้าไทยเปิดบ่หลาย ฟ้าไทยบ่เปิด ฟ้าไทยบ่เปิด ก็ให้ซ้ายไอ้ฟ้าไทยค้ำออกอีกจักหน่อย ซอยดีดโตขึ้นค่ะ เอาลงอีกแน่ เอาลงอีกแน่ เออ เอา เอาดำลงไหม พ่อ แมนเอาขึ้นเลย เดินหน้าก็บ่ได้บ่ เออ เอาไอ้ให้พ่อซอยเงือกฟ้าท้ายซอยจังหน่อยน่ะ ฝาท้ายมันบ่เปิด คันฝาท้ายมันเปิดได้อยู่ มา เขาก็พ่อสิซอยกันสั่น
ไปเดินมาไปเดินมาเอาไป
เคลียร์เคลียร์ดินออกให้ได้พ่อให้มันล่อหนา ให้พ่อมันไอ้เคลียร์ดินออกให้ ค่าสายไฟสายไฟมันคนละหลังค่ะ สายไฟตัวนี้มันเทียมเข้าไปข้างในอีกคนละหลัง เมื่อกี้ก็เก็บกว่าจะขึ้นเขามากว่าจะขึ้นมาได้ก็เก็บตำปูออกเพราะว่า เพิ่นเอาเศษปูนเศษหยังว่างเลาะร้อยรถพอดี สร้างกำลังทำงานค่ะ บริษัท เอาลองวางดูล่ะ เออได้ละ เทเลย เททรายเลย เดินหน้าออกไป เดินหน้าออกไปหน่อยนึง ใกล้เบิดแล้วโยกโยก ข้างหน้ากับสายไฟ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว ว่างว่างอันตรายค่ะ ข้างหน้าก็เป็นสายไฟ เดี๋ยวยกดำสูงไปก่อสายไฟขาดอันตราย ต้องเบิ่งค่ะต้องเบิ่งซอยกัน นั่นค่ะ ส่งงานเป็นที่เสร็จสิ้นค่ะ ฝากติดตามเพจเจแนนหินสวยสร้างงาน Channel ได้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ